พี่เขาไม่โกงหรอก
ใหญ่เกินไป ต้องแยกสองส่วนกันเลยทีเดียว
ประมูลเสร็จปุ๊บก็จ่ายเขาตรงนั้นแหละวะโอนเลยเหรอ
เข้าเขียงอ่ะ เจ้าของปลาเลย วันนี้เดี๋ยวมาดูปลา ลำยำ
เรื่องของไอ้คอยไหน
บ้านกูตรงนี้
เออ ไม่ไกลมันกูเลย
บ้านกูก็ไป
ว้า
กูเอามอเตอร์ไซค์มาเห็น ทางมันทำไงมอเตอร์ไซค์มันคล่อง
ช่างใหญ่ครับกระทะซะยิ่งอะไร
ไปนั่งหลับแถวนี้ไม่ไหว เมียบ่นครับกินอะไรเมียบ่น
น้ำยำราดปลาทอดกรอบนะครับปลาเนน
โอ้ได้ไม่เปียก
เชฟเอง เชฟเองเยอะเองเยอะเองทอดเองนานักเลงพอนะ มือเยอะเชฟต้อม ครับ เชฟต้อม เดี๋ยวยังมีตัวนี้ต่อ วันนี้เป็นเมนูปลาทอดก็ ในสายงานของโค้ชทีม ต้องเน้นปลาทอดอยู่แล้วนะครับ นี่ตัวนี้ ปกติตัวนี้จะเป็นกุ๊กนะแต่วันนี้เราเปลี่ยนใหม่ ให้นั่งกินให้เมาไปตัวนี้ เราเปลี่ยนกุ๊กมือใหม่
เนื้อมัน
เป็นไงเนื้อมันเป็นไง ถ้าราดน้ำยำแล้วเป็นไง ป่ะนะ
ได้ได้ ไม่ได้มันค้างไว้โทษเอากงมาไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ได้ดักเช้านี้
เราทอดตัวใหญ่จบชุดนี้นะครับเราจะมีชุดปลาเล็กกรอบๆหมักไว้เรียบร้อย
มันกินมาแล้วผมที่ไหน
เจ้าของเชฟก็จะทอดเองทอดอะไรนะสโลแกนอะไรนะ ละลาย
ละลายในปากกรอบนอกนุ่มในวงเล็บละลายในปาก
กูเห็นแม่งไม่มีกรอบนอกนุ่มในหรอกใส่ละลายในปากอย่างเดียวขมพร้อม เนี่ยเดี๋ยวจบชุดนี้เฮ้ย
ต้องไอ้ปลาตะเพียนไม่ต้องนี่เลยเพราะว่ามันนุ่มแล้วเนื้อ
ไปลอยไปเลย แยกตัวไปโอเค สอดใต้ ตอนนี้สอดโอเค
เห็นไหม
ส่วนอบก็มีอยู่นะ ปลาอบทอดด้วยอบด้วย
นู่นคนทอดคนอบนู่น ลุงพลลุงพล
ลุงพลอบเอาเมื่อกี้ดูว่าลุงพลกินข้าวยอดวิวเพียบที่ลุงพลมาทอดปลาอบปลาไม่มีเลยวันนี้
แชร์ไปเยอะๆเลย
เดี๋ยวรอดูทางช่อง YouTube เลย
เอารูปขึ้นหน่อยดิเอาขึ้นมุมด้วยรูปอ่ะ เอารูปลุงพลขึ้นมุมด้วย
ลุงพลนั่งอยู่ เขามีลุงพลสาม ว้าวไง
อิ่มก่อนพอดี กินคนเดียว
คนอื่นไม่ต้องกินแล้ว
ครับ
เห็นไอ้แฟนไอ้วดีมารีนนท์น่ะมันกินอ่ะกินแต่เพชรๆอ่ะอัพอัพแต่ละคำไอ้หอยอะไรนะหอย
ตับ
นางรม
ตับตับตับแต่น้ำจิ้มเขาหน่อยเป็นไง
อยู่ไหนเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยวม่วง
ทำอะไรอ่ะ ทำงาน
คิดฮอดก็มีแต่เจ้าผู้ดีอาแซบเวอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับลงโต๊ะได้ เสิร์ฟลุยจานเล็กเทป
เดี๋ยวขอเชฟชิมหน่อยนะ
เซฟกระทะเหล็ก
เชฟเขาว่าอย่างนี้ เชฟพี่ลิงเลยโตโยต้า
เป็นไง
รีโวด้วย เชฟต้องไปแจ้งเว้ย
เด็ดจัด
ยกนิ้วด้วยเด็ดจริง
เชฟกระทะมีบัวดิ เด็ดจริงๆเด็ดจริง
ลุงพลครับจัดการละ
ลุงพลลุงพล
ลุงพลเดินแบบอาหารหมาหน่อย
เนี่ย ลุงพลยังหลายล้านเลยลุงพลนี่กูแม่งยอดวิวไม่ค่อยมาเลย
มีเงินเป็น10 ล้านเลย
ข้าวยังเงินยังเป็นพันเป็นพันเลย
เฮ้ยแต่
FC เยอะ
พูดถึงมันดีนะ
ก็นะวันนี้เรา เชิญลุงพล มาชิมด้วยนะครับปลาราดน้ำยำรสแซ่บเดี๋ยวดูลุงพลชิมแล้วเป็นไง ยอดไลค์กูแม่งเกินแน่เฮียวันเนี้ย
ดูก่อนดูก่อน
แค่กินข้าวคำเดียวก็หลายล้านเลย
ใส่ปากลุงพลเลย
อ๋อที่โรงงาน ข้าวฟรี
ทำมากันทำกันเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไง ท่าทางเปรี้ยวเลย
อันนี้เมียลุงพลนะเนี่ย อันนี้เมียลุงพลนี่เมียลุงพล
ไม่ใช่ป้าแตนนะไอเนี้ยป้าทิพย์ มันมีแต่เธอผู้เดียว เธอผู้เดียว
อันนั้นตะเพียนเป็นตักเอาเนี่ยจานน้ำแม่นะมา
อันนี้
ไอ้ตักให้แม่ดิ
แม่ตักแล้วตักแล้ว
นี่ตัวทอดน้อยอ่ะ
โอ้ยอย่างนุ่มนะ
ตัวนี้ size big ครับ size big size big
Big size big size
เพื่อนเดี๋ยวแบบ
อยู่ซอย
ม่วงม่วง
กิโลเนี่ยตัวประมาณ5 โลนะ
เฮ้ย5 โลเลยเหรอ กินปลา
ตับเลยตับเลย
ให้ขอกินปลานิลขอกินปลานิลใหญ่หน่อยไม่เคยกินปลานิลใหญ่
เฮ้ยปลานิลก้างใหญ่
ฮะ
ปลานิลก้างใหญ่
ยังห่วงใยอยู่เดยังถามหา
ก้างใหญ่
ย้อนหักเจ้า
เอ้ยรู้ป่าวะเฮียกล้ามแย่ฟันกูคาตายเลยใหญ่จัด
ไอสัตว์
ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง
Big size ก็เรียก big size
เดี๋ยวรอติดตามเราได้นะ รอบหน้านะครับ รอบนี้จบปลาราดน้ำยำแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราเจอใหม่ 7-8 พฤศจิการอชมไปเลยนะครับเคสใหญ่งานใหญ่ แล้ววันนี้ทีมงาน ทีมสายลุยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่รอบหน้านะครับสวัสดีครับ
7-8 พฤศจิ